ครับวันนี้เรามาแต่งค่าวก้อมกันต่อนะครับ อ่า ค่าวก้อมสี่บาทหรือห้าบาทนะฮะจะเอาไปจ้อยนะครับอ่าค่าวจ๊อยนะครับ อันเก่าก็มีอยู่ว่านะครับ อันว่าค่าวจ๊อยมีแบบมากหลายจะปริยายเผยกันที่นี่ แบบหวานหวานโบราณก่อนกี้เขียนกันเลิงลี ทั่วแคว้น ครับแถมบาทหนึ่งกับบาทที่สามนะครับเราแต่งได้ไปสองวรรคแล้วนะครับ สัมผัสนอกในถึงใจเหมือนแม้นนะครับทีนี้แถม แถม อ่าสองวรรคสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือ สองวรรคสุดท้ายวันนี้เราจะมาแต่งหมดเลยนะครับสำคัญนะครับตรงนี้นะครับ เพราะว่า สมัยใหม่ก็แต่งกันไปเรื่อยนะครับก็ ไม่ได้สนใจว่าจะเอาเน้น เสียงอะไรนะครับแต่ในการแต่งครั้งนี้เราเป็นแต่งค่าวจ๊อยแบบ ฉบับของท่านพญาพรหมโวหารนะครับในค่าวสี่บทนะครับ เปิ้นจะลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับตรงนี้นะครับตรงท้าย วรรคที่สองนี่นะครับวรรคที่สามนี่นะครับ บ่ต้องสัมผัสกับวรรคที่สองนี่ก็ได้นะครับอ่า หรือถ้าจะสัมผัสก็ เอามาสัมผัสสองตัวแรกนี่ก็ได้นะครับมาก็แล้วแต่นะครับถ้ามันได้ก็ดีถ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับ สองตัวสุดท้ายนี่นะครับก็ สุดท้ายแน่นอนมันจะต้องลงด้วยเสียงสามัญนะครับ แต่กำลองสุดท้ายนี่นะครับในค่าว สี่บทแล้วจะมีเสียงจัตวาสามัญเท่านั้นนะครับ ในค่าวหงหินก็ยังมีเสียงตรี ตายแถมเสียงหนึ่งนะครับที่จะเข้ามา เพิ่มมาในตรงนี้นะครับมาแต่ ก็เขาก็จะแต่งตามเท่านี้นะครับมาสองค่าวนี้นะครับมา สัมผัสนอกในเทิงใจ เหมือนแม้นนะครับอืมโทพิเศษนะครับ อ่าเป็น เป็นนะครับเป็น อ่าเป็น เป็นก็บ่ต้องมีไม้ซัดแล้วนะครับแค่นี้มันก็ต้องเป็นนะครับ เป็นกำอู้ฮะอู้นี่มันเสียงโทพิเศษนะกำนะครับกำ เสียงสามัญจะโดกะนะครับกำ กำอู้นะครับอู้เสียงโทพิเศษนะครับมา บ่ต้องสัมผัสกับแมนเนี่ยนะครับบ่ต้องสัมผัสนะครับกำอู้นะครับที่นี่สองตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ ลงสามัญสามัญจัตวาสามัญหรือตรีสั้นสามัญนะครับตีตายนะครับมา หวาน เสียงจัตวานะ หวาน นวลนะมันก็จำเป็นต้องบังคับอะครับ จะไปเอาไอ้เสียงตรีเสียงเอกเสียงอื่นเข้ามาไว้ตรงนี้มัน จ้อยบ่เพาะนะครับหวานนวลนะครับนวลนะ ตรงนี้นะครับ ตรงหวานเนี่ยถ้าเอาเสียงเอกมามัน มันเอื้อน มาได้นะครับมันเอื้อน ในทำนอง อ่า เป้าก่อยใบหรือวิงบอลเนี่ยมันจะ ลำบากนะครับ ยกเว้นโก่งเฮียบงนะครับก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาก็มันก็ไปได้เหมือนกันนะครับ อันนี้นี่เอามาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับก็คือการที่ ยืมเอาอักษรไทยนะครับมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานี่นะครับ แล้วประกอบคำคือแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ ก็ ยกเว้นที่เสียงโทพิเศษเนี่ยนะมันจะเขียนมาได้นะครับเป็นนะครับเป็น อ่า ไม่เก๋ตัวปะนะครับ ตัวหน้ามีแล้วมีตัวเอียครับเขาก็เป็นนะครับเป็นนะ ก็มาตัวเอียครับเป็น เป็นกำนะครับกำตัวกะไม่กำกำเป็นกำอู้นะครับ อู้นะครับอ่าอันนี้ก็อู้เลยนะครับเพราะว่ายืมตัวออ่างนี่มาเป็นตัวอานะครับ ไม่กูนะครับโดนไม้ขอจ้างไว้คือไม่โทนี่นะครับ อ่านเต้ากับภาษาละนานะอู้นะครับ หวาน หวาน นวล หวานนวล อ่านวลนี่ก็ ตัวละนี่เขียนแทนตัวหน้านะครับมันก็เอาตัวนอนหนูเนี่ยครับนวลนะครับมาหรือจะเอา อ่ามันบบูแล้วนะไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับมา อ่าที่นี่เอามาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับก็คือการเขียนตามสำเนียงคำอู้ภาษาละนาทางบนพุ่นนะครับ เอาภาษาไทยมาเขียนนะฮะอ่า สะกดอย่างได้ได้อย่างใดก็เขียนไปงั้นนะครับเป็นนะครับเป็น อ่าภาษาไทยเขียนนะอ่านเป็นแบบไทยอ่านว่าเป็นหน่อยไหม ใส่ไม้ตะกั่วก็เป็นอยู่ดีนะครับเป็นเป็นใส่ไม้จัตวานะครับ เป็นกำอู้ กำนะครับกำเฮาได้ยินเสียงกำแล้วก็เอากอไก่เขียนนะครับกำแล้วกำ อู้นะครับอ่า อันนี้ภาษาไทยเพิ่นอ่านว่าอู้นะครับอ่าเสียงโทปกตินะครับ จะให้มันเป็นเป็นอู้ฮะมันมาได้นะครับมาได้นะครับ อ่าตามแบบฉบับของผมนะครับผมก็จุดประดับไว้นะครับอ่า บังคับเลยนะไผ่จะมาอ่านแบบฉบับของผมต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ อู้นะครับมา ถามว่าไอ้นี่มันยังอู้ได้หรอครับอันนี้เป็นตัวอานะครับไส้ในมันเป็น อ่าแบบปริวรรตแบบที่สองไส้ในมันเป็นอักษรล้านนานะครับอ่าตัวปะตัวหน้าตัวกะนะครับตัวอะนะครับอ่าเห็นไหม อันรูปเนี่ยอันรูปนี่เป็นตัวไทยนะครับ ตัวปอปานะครับตัวนอหนูตัวกอไก่ตัวอ้ออ่าง มันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นลักมันคนละลักนะครับ หวานนวล อันนี้หวานหวานไทยก็หวานนะครับนวลนะครับนวล นวลไทยเอาลอลิงสะกดกับนวลนะหวานนวลได้แล้วครับ สัมผัสนอกในถึงใจเหมือนแม้นเป็นกำอู้หวานนวลเห็นไหมครับมาวันพวกนี้เราจะต่อทางบ้านนึงนะครับ